เขาจะไปทางไหน
สวยอีดีหั่นล่ะ
เหมือนต่างประเทศนะโอ้โหเอ้ยน้ำไม่ไทยไม่ไทยผมประจัก
มีผลไม้เปล่า
เออ
เอื้อเอื้อสู้ครับสู้
ทานแล้ว
เว้ย ไปเค็งหน่อยไปเค็งหน่อย
โอ้
เอาไปใส่เงาแหงมาบ่อย
เอาใส่ยังล่ะ
ก็มันซ้ายอย่างนี้ต้องมีไหมวะ
โอ้ย
สองคน
จนโบกเว้ย
หน้ามาคล้ายหน่อยสาวจนโม
เออว่าได้ตาผู้เดียว
แม่
นั่งเบิ่ง
ท่านผู้สุ
มาเอาไป
ข้าวเดียว
หาเห็ดดิ
เอาสอบก่อน
ใส่
ไข่ตัวยังออกได้
ออกเมื่อไหร่ไม่อยู่หอดชั่วโมงล็อก
ไม่ทานแล้ว
บ้า ได้อีหยัง ได้วิววะ หรือว่าวิวสวยดีเนาะไหม สวยดีวะ แม่
นี่ฮะ เรามาเลาะท่งไงมีแตนใช่ไหม
มีแตนกระตอดกูเบิดเข่าก่อนแล้ว ตอดบอย ว้าย เป็นแต่ได้กินและอยากหย่อนอยู่
คาดหวัง
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
อย่าขาดหวังผิดหวัง
<laughs>
อะไรขั้นดาวมา
เล่นแล้วเนาะ <laughs> ตัวไปตัวมันตัว เอื้อเอื้อสู้ครับสู้
นี่ก่อน ไม่วุกว่าตรงนี้นะ
คนนี้
เออพอดี
ยาวไปทาง
อี
แม่แม่แม่
โอ้ยคือบอกว่าหลุม เมาแต่น้ำตันไทย
หันมันก็รู้มั้ย
หลุมรักจน ตกไปเดียวขาหัก
ลักขโมยวะ ได้อิหยัง เบิ่งคู่คู่กับป่า ใส่ใส่ อีหยังมาใส่ ฮะ มาใส่เปลี่ยนสวยๆเหรอวะเออเออเออหมดกัดคอ
แล้วนี่แหละ
หัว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  โอ้แล้วสองตัวเลย เอาทิ้งหน่อยมา อันนี้ เออ
มีผลไม้ป่าว่ะ
โอ้ยมามาสิเล่นมวยทะเลมา
เออเออเออ เอาแม่ไปไหม
โอ้ยมันเสีย
พอดีแล้วเนาะ
แกะลงหัน
เฮ้เหิมแล้วหั่น ชิมีหยัง
โอ้ยมาคอย มาคอยมา
หึ แต่กำลังมกตัว มีคู่ มีกระมังพร้อม หอมใบเขา บุ้ย บักหอย
อีสาน
บักหอยตากแห้งพร้อมบอย
สารเอาแม่
ว้าว กรอบๆเลยฮะ ไปไปไปจะเป็นพรีเซนเตอร์
มันดอกอันนั้นดอกกระจายเลยอ่ะ
เนี่ย
แบบนี้
ขอบคุณ เอาอุ้มเอามาฝากฮานามาบอยบอยบอยฮานามา
สวยเลยอ่ะ
เออแบบสวยแบบ สวยอีดีหั่นล่ะ
เหมือนต่างประเทศนะ
ทางประเทศอะไร
เขาเอิ้นดอกเขาเอิ้นดอกอหย่างน้อนี่
ประเทศประเทศอุบลวะ
ฮะ
เออ
ประเทศอุบล
ดอกอหย่าง
โมโหดอกหยาบ่
อืมพี่น้อง
ก็ก็เข้าใจว่าหญ้า <laughs> แต่หญ้าอีหยังล่ะ
โอ้โหไอ้น้ำมีไทยไม่ไทยกับประจัก
ไปไปเอาของเพิ่นไปหลาย แต่ว่ามันก็เป็นหญ้าเนาะ
เออเขาบอกไปเห็นหรอ
หัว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 
ไม่ถึงค่ะคือเบิร์ดเลย
สิเล่นไปทางสวนเลยติ อู้แบบสวยขอหน่อยเด้อ น้าเวียนไปไสล่ะ
ไปไป
เป็นขาว
หรือว่า
ไม่ได้พูดด้วย
ไปทางไหนสายกว่า
<laughs> ไม่เขียดแค่กันเหรอพูดไทยนั่น
อะไร
ฮะ
ไปทางไหน
โอ้ยอย่างเหรอ
เขาจะไปทางไหน
เว้ยเว้ย
จะไปทางไหน ไปทางนี้ผู้ จะจ่อมาให้ผู้
อันนั้นของข่อยเราบ่มีเด็กน้อยได้เด็กได้หลังข่อยเกี่ยวอยู่นำหมดละข่อยเห็นแต่ซุ่มพวก
ซุ่มขนลูกมันใหญ่แล้วเด็กน้อ้ยม่วนนี่
โอ ย เออ
หัวหน้าเด็กหน่อยเลยนี่
เด็กหัวหน้าเด็กหน่อย
โอ้ยไปเบิ่งมันนี่เป็น